สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเป็นหน่วยที่ 4 นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องกว่าจะเป็นกล้วยตากนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องการทำกล้วยตากวิธีขั้นตอน มีวิธีการทำยังไง เรามาสร้างข้อตกลงกันเหมือนทุกครั้งนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะคุณครูจะให้เด็กๆมีคนหนึ่งสาธิตวิธีการทำกล้วยตากให้เพื่อนและคนอื่น นั่งจดบันทึก ว่ามันมีขั้นตอนทำยังไงใช้กล้วยยังไงเด็กๆพร้อมที่จะทำกล้วยตากกลุ่มของเราหรือยังคะ
เลือกกล้วยที่สุกงอมแล้วเอามาปอกค่ะ ปอกเบาๆ ไม่งั้นมันจะช้ำ
หลังจากที่เราทำกล้วยตากเสร็จแล้ว วันนี้นะคะคุณครูจะมีโจทย์ให้เรากลับไปคิดเป็นการบ้านนะคะ เพื่อที่เราจะมาเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรให้กล้วยตากของเราน่าสนใจเฮ้ยใครเห็นแล้วเฮ้ยกล้วยตากนี้น่ากินจังเลยน่าซื้อจังเลยเราดูเรากลับไปคิดเป็นการบ้านนะคะ เราจะทำยังไงให้ กล้วยตากของเราดูน่าสนใจและน่าซื้อ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ